สามารถเอาไปใช้งานตาม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็มีเครื่องเล่นเทปนอนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตัวแบบไม่ใหญ่มากนะคะ ให้ดูนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง นี่นะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นเทปของ Nationnal นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็แต่ด้านหลังเขาจะเขียนว่า Panasonic นะคะ โมเดล อาร์ คิว สองหนึ่งศูนย์สอง นะคะ ซึ่งจะเขียนไว้ตรงนี้เลย นี่นะคะ ตึ้งตึ้ง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นเทปนอนนะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดฟังเพลงได้ แล้วก็สามารถที่จะอัดเสียงได้เหมือนกันนะคะ เรียกว่าเสียบปลั๊กก็ได้ แล้วก็ใส่ถ่านก็ได้นะคะ ใส่ถ่านประมาณสี่ก้อนนะคะ นี่ ใส่ถ่านสี่ก้อนนะคะ เป็นแบบก้อนใหญ่นะคะ เปิดให้ดูก็ได้ เปิดให้ดูสักนิด นี่ สี่ก้อนเลย อึช ก็ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาแบบ เอามาเรียกว่า เอามาอัดเสียงหรือว่าเอามาถอดเสียงอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบ เอ่อ สมมุตินักข่าวหรือว่าสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก่อนเขาก็อาจจะเอามาถอดเทปอะไรอย่างเงี้ย เวลาเอาไปอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ย หรือใครจะเอามาฟังก็ได้นะ เพราะว่ามันก็สามารถฟังได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีแค่ลำโพงเดียวนะคะ เนี่ยคือลำโพงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหัวเทปเล่นเทปนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูก็แล้วกันนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกันเลย อุ้ย มีแบบนี่เห็นไหม มีหูหิ้วด้วยนะคะ น่ารักเลยนะคะ ก็นี่ถ้าเทียบกับตัวก็ประมาณนี้นะคะ เออ ก็เดี๋ยวให้ดูว่าเราจะเล่นเทปยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัดเสียงนะคะ แล้วก็มี play มี rewind มี forward มี stop หรือว่า eject นะคะ แล้วก็มี pause นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันแบบทั่วไปของเทปเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวอัดนะคะ เห็นไหม อัดเสียงได้ แบบนี้นะคะ ก็สามารถ record ได้ แล้วก็มีตัวไมค์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เวลาอัดเสียงแล้วก็อัดประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เสียงก็จะเข้าไปนะคะ อัดเสียงสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย นี่ก็คือเคาน์เตอร์นะคะ แบบเวลาเพลงมันเลื่อนไปนะคะ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขนะคะ นี่ ให้ดู ใกล้ขนาดนี้เห็นไหม แต่ถ้าเราจะเริ่มใหม่เราก็กด กดเริ่มใหม่อย่างนี้นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมี วอลลุ่มนะคะ มีเสียบไมค์ได้อีกนะ สมมุติว่าไม่พอใจ ไมค์ในตัวของมันเนี่ย ก็สามารถเสียบไมค์ได้ แล้วก็มีรูมอนิเตอร์นะคะ มีปลั๊กให้เสียบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น volume นะคะอ่ะให้ดูฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวนายจะลองเปิดเทปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็เลือกเป็นทุ่งแสงตะวันนะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันกับเครื่องเล่นเทปนอนนะคะ ก็เดี๋ยวกด stop หรือว่า eject เข้าไป ถูก ด้านไหม โอเค กด play เลยนะคะ ว้าว
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน
ก็ประมาณนี้นะคะ
ตามหาความฝันอันรื่นรม
นี่ อาจ คือ มันเก่าแล้วนะคะ ก็อาจจะมีแบบเสียงกุกกักบ้างนะคะ <laughs> ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ก็คงจะแบบว่าเสียงเนี้ยบกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ของที่มันเก่าแล้วมันก็ประมาณนี้ แต่ว่าฟังได้อยู่นะคะ โอเค ให้ฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่คือเครื่องเล่นเทป อืม นี่กำลังหมุนอยู่นะคะ จริง โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามกด subscribe ให้หน่อยกันด้วยนะคะ ที่ช่อง อนิดหน่อย Channel นะคะ เพื่อจะได้มาแบ่งปันแล้วก็มา Review เครื่องเล่นเทปต่างๆนานาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะ ลากันด้วยเทปเครื่องนี้นะคะ ไป หิ้วไปเลย